วันนี้จะไปเที่ยวเด้อ ไปหาเที่ยวฟินๆกับมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าฟินนะพี่น้องเอ้ยไป สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้เด้อ ผมอยู่ร้านถาวรเด้อ ขายรถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าของจังหวัดชัยภูมิมาเด้อ เพื่อจะมารับรถนี้ นี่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 รถมอเตอร์ไซค์ฟินเด้อ เราจะพาไปเที่ยวแบบฟินฟินไปกินอาหารแบบฟินฟินของจังหวัดชัยภูมิมาเด้อ ไปไปน้ำกันครับ ไปไปไป ขับมอเตอร์ไซค์ก็อย่าลืมเด้อนี่เด้อ ต้องใส่เด้อนี่เด้อบ่ใส่บ่ได้เด้อในหมวกกันน็อกเด้อ เพื่อความปลอดภัยของเขาเองเด้อ นี่เด้อคืออนุสาวรีย์ศาลเจ้าพ่อพญาเลเด้อใครมาจังหวัดชัยภูมิจะไปเที่ยวเมืองไหนกะแวะมากราบไหว้เจ้าพ่อเพิ่นจักหน่อยเนาะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองเด้อ ไปไหว้เจ้าพ่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ ก่อนจะออกเดินทางเด้อเฮาก็ต้องเติมพลังจักหน่อยเนาะมื้อนี้เดี๋ยวจะพามากินตำส้มร้านแสบดากเด้อร้านดังของเมืองชัยภูมิอยู่เด้อนี่เด้อไปเดี๋ยวขอไปกินก่อน ตำเอียงแซ่บๆเนาะมีตำเอียงแซ่บๆค่ะ ตำทะเล ตำเอียงกระแซ่บเบิดว่าซั่นว่า <laughs> อยากกินเอียงสั่งเลยตำแซ่บเบิด เลือกเอาเลือกเอามักเอียงเด้อเอาเอาเอา นี่นี่นี่ตำส้มร้านนี่นี่ดังหลายเด้อนี่เด้อของตำส้มร้านแสบดาบเพิ่นเด้อตำทะเลเด้อนี่เด้อนี่อย่างเนี้ยป๊าดมึงดูเพิ่น โอ้อย่างเนี้ยนี่ กุ้งหอยปูปลาเนาะ โอ้มีหอดหอยมีหอดปลาหมึกมีหอดกุ้งเนาะเอา ป๊าด ป๊าดเป็นตาแสบดากมึนอีหลีเนาะ โอ้ปี๊ดแสบแท้ดากแรงเนี่ยนัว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 เด้อ น้ำปลาร้าแม่นัวคักนัวคักโอ้รสจัดจ้าน มาลองมึงเด้อมาลองมึงเด้อข้าวทางของเพิ่นอยู่เด้อเนี่ยร้านแสบดากร้านดังของเมืองชัยภูมิอยู่เด้อนี่เด้อตำส้มร้านแสบดากเนี่ยมาลองกันเด้อ มือรถอะ เนื้อไก่อบองไก่อบอง ก่อนเลี้ยวซ้ายไปมอหินขาวนี่ตรงข้ามก็จะเป็นวัดเนาะวัดท่าหินงมเดี๋ยวเขาขึ้นไปไหว้พระจักหน่อยก่อนก่อนไปต่อเนาะไป โอ้ย พุทธพระนอนองค์มักไงเอาโลดเพิ่นสั่งไว้อะพุ่นเด้อ โอ้ยวัดท่าหินงมเด้อนี่เด้อ ป้าดนี่ก่อนจะเข้ามอหินขาวเด้อแวะไหว้พระจักน้อยนึงเด้อนี่ก็คือพระนอนเนาะเพิ่นเพิ่งสั่งไม่ไหมเด้อเด้อองค์บักไงโลด ป้าดโถ โอ้สาธุโอ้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  ป้าดโถ เออนี่ไงอลังการคักๆเลย โอ้ มึงดูพูละ โอ้ สุดลูกหูลูกตาโลดพูละองค์ไงบ่ไงเด้อมีโอกาสก็มาเด้อใครพันมามอหินขาวก็แวะแป๊บหนึ่งเนี่ยครับเนี่ยก่อนจะแยกเขามอหินขาวเด้อนี่เด้อพูละเบิ่งดูอัน ตีนเพิ่นนะ <laughs> มันตีนเด้อมือพระบาทนี่ โอ้มึงดูพูละ บาดมึงดู เด้อใครมีโอกาสเด้อมาไหว้พระก่อนจะไปเที่ยวมอหินขาวเด้อพูละมอหินขาวก็ได้เด้อพูละ อุ้ยพุ่นเดี๋ยวจังน้อยก็จะไปเขาก็จะไปมอหินขาวต่อนี่มึงดูลุล่วงราบรื่นสำลิดผลทุกประการนั่นเห็นตัวใครได้มาไหว้พระแล้วกับพุ่นนะลุล่วงราบรื่นเด้อสำลิดผลทุกประการมาขออย่างกะแวะเขามาขอเด้อบ้าเขาไปต่อแล้วบัดเนี่ยปาดมึงดูปาดมึงดูพุ่นละเอาเบิ้งโลดเด้อพุ่นละ ฟังนี่กับพระนอนเด้อพุ่นกับเบิ้ง พระอีกสององค์บักไงโลดพุ่นละมึงดู โอ้มันสรรสั่งแท้คือคนนี่ก็ได้เนาะ พุ่นละเบิ้งดูนะเอาพุ่นละ พระพุ่นก็สององค์บักไงโลดพุ่นละเบิ้งเด้อ อ่าเอาเอาเอาก็มีทางเชื่อมต่อกันไปนี่นี่เอา มามาเดินมาเบิ้งจะน้อยนี่เอา โอ้พูดละ ปาดเอาเบิ้งเอาโลดเด้อใครบ่เคย มาก็ได้เด้อใครอยู่ทางไกลก็เบิ้งเอาเด้อ โอ้พูดละแต่ละองค์อะ พูดละเบิ้งองค์ข้างหลังก็บักไงพูดละ องค์ข้างหลังเนี่ยอันนี้องค์ข้างหน้านั่นนี่เนาะ ปาดเอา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  หันหน้าไปทางผู้เด้อเด้อพระเพิ่นก็หันหน้าไปทางหมอหินขาวพุ่นละพุ่นละหมอหินขาวเมืองเกิ้งเมืองเกิ้งอยู่พุ่นละเหลี่ยมมงมงอยู่พุ่นหมอหินขาวอ่ะไปเฮาไปต่อไปไปต่อไปต่อ โอ้มาถึงเป้าหมายเลยเด้อมอเตอร์ไซค์YAMAHAฟินมาถึงมอหินขาวเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ของนี่บ่ฟินตรงเนี่ยถามเพิ่นเพิ่นได้พักอยู่นี่เห็นบ่น่ะบ่ฟินบ่ฟินแต่นี่ฟินเด้อฟินฟินรับรองว่าฟินอันนั้นบ่ฟิน อันไหนฟินครับพี่ โอ้ เพิ่นก็ว่าของเพิ่นฟินคือกันเด้อบ่แม่นเพิ่นก็ฟินเฮาก็ฟินเด้อ มอเตอร์ไซค์YAMAHAฟินมาถึงมอหินขาวเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขับจากชัยภูมิตรงดิ้งดิ้งดิ้งบ่ได้ตรงดิ้งดอกเด้อแวะกินข้าวหลายมองหลายสถานที่อยู่เด้อกว่าจะมาฮอดมอหินขาวเด้อ ไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งมอหินขาวกันไปไป โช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  อ่าเบียงเลยครับมาฮอดเลยเด้อครับมอหินขาวเด้อ หนึ่งไฮไลท์ของจังหวัดชัยภูมิเด้อที่ใครมาท่องเที่ยวเมืองชัยภูมิต้องมาให้ได้เด้อมอหินขาวเด้อ ป้าด อันนี้มันบ่แม่นคนสร้างเด้อธรรมชาติสร้างมาแต่ว่าจักพันปีจักว่าล้านปีแล้วเด้อสำหรับคนมีครอบครัวเด้อวันหยุดวันหยุดก็พาลูกเต้าแหละเขาพาลูกเต้าลูกหลานมาเที่ยวกันเต็มเลยเด้อหมอหินขาวเด้อก็จะประกอบด้วยหินหาแท่งเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าเด้อเป็นตัวให้ไล่ของไอ้หมอหินขาวเด้อ เบิ่งมุมได้ก็งามมาฮอดแล้วก็เบิ่งหลายๆมุมมุมนี้เป็นไงนี่มุมหินมาเบิ่งดูนี่ พูดละเบิ่งบรรยากาศดูบรรยากาศขึ้นมาข้างเทิงนี่มันบ่คือข้างล่างเด้อเย็นจ้อยๆพุ่นเลยไอ้ขนลุกไปเลยเนี่ยเบิ่งดูเนี่ยอาดบรรยากาศไหมถ้ามือใดมาพ่อฝนฝนแน่ก็โอ้ยหมอกนี่มืดตึ๊บพุ่นเลยหากันบ่เห็นเลยจะเอ๋จะเอ๋ ปาดทั่วบอกแล้วก็เสียงบึ้บบึ้บเล่นฟ้าฝนจะลงเลยแต่มึงมืดตึ๊บมาแล้วเนี่ยจากแจ้งแจ้งอยู่บัดเดียววืบเดียวเบิ่งดูเนี่ยอากาศมันวืบเดียวห่วยมันคนละโลกเลยเด้อเนี่ยเอาไปไปเบิ่งหินใกล้ๆดูเป็นไงหินโบราณเนี่ย ปาดเบิ่งดูพุ่นละ ลายเลยมันแต่ละก้อนไหมถ้าให้ดีเด้อเบิ่งแต่ตาเด้อมือบ่ต้องต้องมันออกเด้อนี่เด้อคนละเบิ่งดูนะโอ้ยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดก็เคยขึ้นมาถ่ายอยู่เด้อพี่เบิร์ดฮอดนอนเอเลดอาลาด แล้วมานอนเบิ่งดาวพี่เบิร์ดก็มานอนเบิ่งดาวอยู่นี่แหละพี่เบิร์ดอ่ะเด้อสมัยตะกี้ก็ได้เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตเฮานี่แหละเด้อเพิ่นก็ขึ้นไปย้อยจุกยจุกยเบิ่งดาวอยู่นี่แหละเด้อป้าช่วงช่วงกลางคืนเด้อท้องฟ้านี่โอ้ดาวเป็นล้านๆดวงพุ่นเด้ออยู่นี่เด้อป้าดโถ โอ้นี่เด้อหินหาก้อนเด้อหมอหินขาวของจังหวัดชัยภูมิเด้อใครมีโอกาสเด้อเบิ่งคลิปนี้คนต่างจังหวัดกับเชิญชวนขึ้นมาเด้อครับเด้อมีแต่ชัยภูมิเด้อเนี่ยหินโคโลโคโลหาก้อน <laughs> บ่แม่นบ่แม่นหินโคโลเด้อสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเด้อยามาฮ่าเด้อมอไซค์ยามาฮ่าฟินเด้อครับรุ่นฟินให้มอไซค์ฟินขึ้นมาขับลองเบิ่งเด้อเป็นยังไงหนึ่งประหยัดเด้อมอไซค์ฟินเนี่ยป้าดทั่วประหยัดน้ำมันข่อยกับพึ่งพ่อนี่ละขึ้นได้อันชัยภูมิครับขึ้นมานี่ครับเหมือนไปแค่ ห่วยถึงขีดบ่นี่เดี๋ยวบ่ถึงขีดอะประหยัดแท้ๆเด้อเรื่องประหยัดนี่โทษโทษโทษคักคักคักมอไซค์ฟินเนี่ยเด้ออันที่สองเลยเด้อกล้าที่จะฟินยามาฮ่ารับประกันทั้งคันห้าปีจำกัดระยะทางปาดที่โถรถบ้ายังรับประกันห้าปีเชื่อว่ามอไซค์รับประกันห้าปีแห้งทั้งเบาทั้งฝนแล้วบัดนี้เบิ่งว่าฝนตกแล้วเอากระยาหัวนะเอา อันห้าปีพุ่นได้รับประกันเด้อมอไซค์ฟินน่ะเด้อคนก็งึดละอันรับประกันห้าปีนี่เด้อ
ขับง่ายๆ สบาย คุ้มค่าสุดๆ
อันเรื่อง feeling feeling ในการขับเนี่ยโอ้สมสมซื้อเพิ่นตั้งซื้อฟินอยู่ดอกเด้อตั้งแต่ขี่มาแต่ในตลาดแล้วเมืองเกิงเมืองเกิงอยู่ฟินมาฮอดจนฮอดมอหินขาวยังฟินบ่เลิกอยู่เดี๋ยวนี้ กลับลงไปนี่เผลอๆนี่จะไปขอซื้อมอไซค์มันจะคันอยู่ดอกเด้อมากแล้วมากแล้วเอาเอาสุดท้ายนี้นะครับเด้อฝากนะครับเด้อหมอหินขาวเด้อใครมีโอกาสขึ้นมาก็ ห่วยขึ้นมาข้างเทิงก็เย็นจ้อยๆมันสวิตเซอร์แลนด์ข้างล่างแดดเปรี้ยงๆเลยเบิ่งดูข้างเทิงฝนตกแล้วเนี่ยฝนตกแล้วฝนตกแล้วจักนอนกันมีหมอกมาหรือถาเบิ่งหมอกน้ำกันอีกบ่ล่ะเอาเอาเอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อบริษัทถาวรนะครับมอไซค์ยามาฮ่าชัยภูมิครับเอาครับสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมีอย่างมาหากันใหม่เด้อบุยบุยปู้หุย